เมื่อหมดข้อข้องใจแล้วก็กราบลาท่านไป
อร่อยจริงๆนะขอบอก
หรือไปบำเพ็ญเพียรตามลำพัง มีการเข้าเข้าออกออกอยู่เสมอ เมื่ออยู่นานไป
ราดไปด้วยซอสม่าล่า
บางปีท่านก็เมตตาให้เข้าไปจำพรรษาด้วย รู้สึกดีใจเหมือนตัวจะลอย
น้ำซุปก็อร่อยอร่อยจ
ที่พยายามมาหลายปีเพิ่งจะสำเร็จ
ริงๆ
จากนั้นก็ได้จำพรรษากับท่านเรื่อยมา การบำเพ็ญเพียรทางจิตภาวนารู้สึกได้กำลังเป็นลำดับ ตอนไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้ว
ไม่รอแล้วข้าวกินก่อนเลย
พร้อมกับได้ครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ
อือหือ
คอยแนะนำคำสั่งสอน ใจจึงเหมือนจะเหาะจะบินด้วยอำนาจแห่งความอิ่มเอิบในธรรม ที่ปรากฏอยู่ในใจ ไม่มีความอับเฉาใจ เพราะความเป็นรุ่มรุ่มดอนดอนของใจ เหมือนพักอยู่ที่อื่นๆ ใจนับว่าเจริญขึ้นโดยลำดับ
เป่าก่อนนะ
ทั้งทางด้านสมาธิและทางด้านปัญญา มีความเพลิดเพลินในความเพียร
อืม
ทั้งกลางวันและกลางคืน
อร่อยอร่อย
ไม่มีเวลาอิ่มพอ คืนวันหนึ่งในพรรษา ทราบว่าท่านจำพรรษาอยู่ด้วยกันสององค์
ซูก้า ซูก้านอนรอ
เวลาดึกสงัด ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิเล็กๆ
กาโน่กาโน่ก็นอนรอ
ขณะนั้นช้างใหญ่เชือกหนึ่ง ที่เจ้าของเขาปล่อยให้เที่ยวหากินตามลำพัง
กินดีกว่า
ในป่าในเขาแถบนั้น ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหน
อืมน้ำเพชรก็มาเลยลูก
เดินต้วมเตี้ยมเข้ามาในบริเวณด้านหลังกุฏิท่าน
อือหือ
และเดินตรงเข้ามาหากุฏิท่าน
อืมอืม
แต่เผอิญกุฏิด้านหลังนั้น มีม้าหินใหญ่ อยู่ก้อนหนึ่งบังอยู่ ช้างจึงไม่สามารถเข้ามา
เอาเข้าไปเลยลูก
ถึงตัวท่านได้ พอมันเข้ามาถึงก้อนหินนั้น แล้วก็เอางวงสอดเข้ามาในกุฏิ
อากาศครึ้ม อากาศเย็น
จนถึงกดและมุ้งบนศีรษะท่าน
เลยกินร้อนซะหน่อย
ที่กำลังนั่งภาวนา